ถ้าจะถามว่างาน Inno ปีนี้นะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ๊กไก่มีคำตอบ ทุกท่านจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ในยุคของ 3D Experience ไปกับ SolidWorks 2020 ฮึ ฮึ พร้อมก้าวสำคัญสู่การเปลี่ยนผ่านงานบริการสู่การเป็นแพลตฟอร์ม ในชื่อ Apps Menu ยังมีเรื่องของเทรนด์ Digital Twin และ Virtual Factory ที่น่าจับตา สำหรับเซียน SolidWorks พลาดไม่ได้กับเทคนิคเด็ดๆ เคล็ดลับจากทีมงานสายฮาอย่าง Engineer ฟองฟอด อีกอย่างที่พลาดไม่ได้สำหรับสายแข็งกับ 3D Printer ที่งานนี้มีทั้งเหล็กและคาร์บอนไฟเบอร์ เยอะใช่ไหมล่ะคะ แต่ยังไม่หมด เรายังมี Delmia Work ERP สุดแจ่มที่ออกแบบมาเพื่องานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะ พร้อมกิจกรรมสนุกๆ อีกเพียบ อย่างเช่นการแข่งขัน ROV Tournament Model Mania Marketplace Subscription ส่วนที่เหลือก็แค่ลงทะเบียนมาร่วมงานกันนะคะ